มหาบุญแห่งปี ทำบุญเมืองลพบุรี ครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หน้าสถานีรถไฟลพบุรี พิธีบวงสรวงเทพารักษ์ บูรพมหากษัตริย์และบรรพชนลพบุรี แห่ผ้าพระบทฝีมือลูกหลาน และนำไปห่มพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพุทธบูชา สัมโมทนียกถา และบรรยายเรื่องท่านเจ้าคุณอุบาลีจันทร์ โดยพระศรีวรคุณ ทวินวรคุโน เจ้าอาวาสวัดสิริจันทรานิมิตวรวิหาร และพันเอกพิเศษประชุมสุขสำราญ แสดงธรรมกลางเมืองเรื่องครั้งท่านเจ้าคุณอุบาลีจันทร์ ถ่ายทอดแก่นคำสอนพระพุทธองค์ โดยพระครูกิติคุณสาธร พระอาจารย์มั่นกิติธโร วัดบรมนิวาส พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแก่เมืองลพบุรี และผู้เข้าร่วมพิธีเวียนเทียนถวายสักการะพระศรีรัตนมหาธาตุ ไม่ควรพลาดทำบุญเมืองลพบุรี ครั้งที่ ยี่สิบหก แปด ธันวาคมนี้ ที่ลพบุรี จัดโดย ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี คณะศิษย์หลวงพ่อถมวัดเชิงท่า ชมรมทหารเอกพระนารายณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และภาคีเครือข่าย